แล้วนี่เล่นอะไรกันเนี่ย ขายด้วยเหรอ
อุ้ย ทำไมได้หามอย่าง
อันนี้คือลากไปเล่นเครื่องใช่ไหม
ทีนี้เราจะไปเครื่องอะไรต่อ
เราจะไปดูป้ายกันว่ามีอะไรเล่นบ้าง แต่พึ่งอ่ะน่ากลัว
เอาไอ้ไอ้หมุนหมุนนั่นไหม
เด็กขึ้นไม่น่าได้ปะตรงนี้ แล้วถ้าพ่อขึ้นไปด้วย
อันไหนอ่ะ
กล้องน่าจะ ไอ้ที่มันหมุนหมุนแล้วมันก็จะกระดกกระดกไปมา ที่หนูเล่นกันกับไอ้กับไอ้ซินตอนนั้นอะ
อันนั้นน่ากลัวไหม
สนุกแต่ผมผมแต่หนูว่าสำหรับพ่อน่าจะ น่ากลัว
เราจะไปพึ่งบินครับ คือไอ้นี่ ไอ้ที่มันเหวี่ยงเวียงนะครับ โอ้ ท่านบอกขึ้นแล้วนะครับย่าน ใจหายเบิร์ดพี่น้องไว้กิ้งก็ได้ <coughs> เดี๋ยวพ่อรออยู่ข้างล่างนะลูก <coughs> ปุ๊บ กระปุกนั่งอยู่ตรงนั้น อ้าวไอติมอ่ะ ไอติมอ่ะ ดูฝั่งนี้หน่อย โอเคนะ กองเชียร์หน่อย ไปแล้วครับ
เอ็งไปกว่าเลย
เอาไปแล้วครับเอาแล้วครับ ไหนล่ะกระปุก เอาไอติมอยู่ไหนวะ เอาเวรแล้วเวรแล้วไอติมหลับตาแน่ ติมนู่นโอ้โห หลับแล้ว
โอ้ยเนาะ มียังไงวะนี่วะ
โอ้โหโอ้โห เจ้าหน้าที่เขายืนอยู่ตรงนั้นอ่ะ เจ้าหน้าที่ยืนอยู่ตรงนั้นเขาไม่กลัวเลยนะครับ โอ้โหไหนล่ะไอติม โอ้หลายจังหวะจัดไอติม โอ้โห โอ้ดูดูนะ นู่นนี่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 
สนุกไอ้กระปุก
ไอ้กระปุกไอ้กระปุก
หน้านิ่ง
กระปุกแอกอะ โอ้ ว้าวโอ้โห ว้าว โอ้ยไอติม สงสัยขยาดเลยไอติม โอ้ไอติมเป็นไงบ้างเนาะ <laughs> ดีแล้วที่พ่อไม่ขึ้นด้วย เป็นไงไอติม <laughs> แต่หนูอยากขึ้นมันว่าดิไอติมสงสัยเข็ด เข็ดแน่ไอติม ว้าวนู่นไง กางแขนอยู่นั่น มวนบละบาท <laughs> อ่าอ้วกแตกแน่ไอติม เออไม่หยุดสักที <laughs>
ขนาดดูเฉยๆมันยังเวียนหัวเลย
โอ้มันมีโยกขึ้นโยกลงอ่ะ เขาอ่านด้วยลมนะ ไม่เสียง ลมนะ ใช้ลมถังลมใหญ่มากเลย ไหนล่ะไอติมไป เข็ดแน่ เออจะเขามีเรื่องเล่าอีกนาน ไปโม้ให้เพื่อนฟังขนาดอ่ะ
เดินได้ไหมล่ะทีนี้
อยู่สนามชัยไม่ได้เล่นอย่างนี้เด้ <laughs> เป็นยังไงบอกความรู้สึกเลยบอกความรู้สึกเลยเป็นยังไงสุดยอดปะ
เซฟซี่โครงแล้วก็มึนหัว
ฮะ เฮ้ยลุงเห็นหมอบเลยอ่ะเป็นไหนเป็นไหน เอาอีกจักรอบปะ
บ้า
<laughs>
เดี๋ยว
มีเรื่องเล่าให้เพื่อนฟังแล้วอ่ะเนี่ย
เดี๋ยวหนูได้ปิวถ้าหนูปล่อยอ่ะ
มีเรื่องเล่าให้เพื่อนฟังเด้อ ไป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 พูดให้เพื่อนฟังเด้อ เป็นจังไดบอกความรู้สึก ว่ามันเงียวแตกหรอบอก
โอ้แมนหนูไม่เอาดอก
เอ อ รุ่นทั้งพีแอกขนาดเลยขาสั้นน่ะเออ สู้อยู่ไหมเนี่ย
ให้เพื่อนเล็กไปคืนอ่ะ
ให้หนูกลับบ้านแล้วอ่ะ
อะไร
ลุงพันลุงพันลองไปคืนดูดิ
ฮะ
ลองไปคืนดูดิ
บอ ลุงหูแล้วลุงเห็นแล้ว ตั้งแต่อยู่บนชิงช้าลุงเห็นแล้วมันมันวื้อจังสิลุงบ่กล้าขึ้นแท้ หาของกินก่อนลูก
อยากจะร่วมสนุกกับเพื่อนของเรานะอย่าชักช้าอย่ารีรอกันอยู่เลยนะคะ
โอ้ยอันนี้ว่าให้ลูกกูนางแน่เนาะ
ของเรานะก็จะ
หายตรงนั้น
ถึงวันที่ เจ็ดเมษายนนี้เลยยังไงฝากประชาสัมพันธ์ไปกับพี่น้องชาวสระแก้ว
เหรอไปเดินไปดูไป
แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงกันนะไม่ว่าจะเป็นจันทบุรีบุรีรัมย์นะครับหรือว่าฉะเชิงเทรานะใกล้เคียงก็มาเที่ยวกับเราครับเมื่อกี้ก็มีคนพูดมาถึงเรียนเชิญได้เลยครับแต่ว่าพิธีกรต้องขออนุญาตไปก่อนนะจ๊ะขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับพบเจอกันในวันถัดไปครับสวัสดีครับผม
ไปเดินไปดูเดินไปดูไป โอ้นี่ปลาหมึกนี่ปลาหมึกนี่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  ติมนี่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 ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก
เฮ้ยติม
ครับ เห็นไหมลูกเห็นนะเห็นนะ ว้าวอันนี้อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ อันอันนี้คือมีชื่อไหมครับเนี่ย นี่มาอีกแล้วนี่
ว้าว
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 เดินยังไงของเขา
โอ้โหแรงมากนะตอนตอนตอนสะบัดขึ้นเนาะ <coughs> โดยเฉพาะตอนขึ้นนะครับ มีหลายจังหวะเหลือเกิน บ๊ายบาย บ๊ายบาย ติมบ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ ครับไอติมใหญ่นะครับอันนี้ไอติมน้อย ไอติมใหญ่นะครับ ลูกชายของจุ๋มสายลานะครับ พากันไปซื้อของกินอยู่พี่น้อง เออ ชิงช้าสวรรค์นะครับแล้วก็เรือไวกิ้งนะครับเรือไวกิ้งนะครับ แล้วก็ผึ้งบินนะครับเมื่อกี้นี้เองนะครับ โอ้ผึ้งบินนี่แรงมาก ผมไม่กล้าขึ้นเลยพี่น้อง มีกระปุกนะครับ
มาน้องเดินหาอะไรกินเนี่ย
เดินหาของกินบอก กลับบ้านครับ อุ้มไหมอ่ะ อุ้มไหม
ไหนมันจะเล่นแต่
จะไปไหนลูก
ไปแล้ว
กลับบ้านแล้วปะกลับบ้านแล้วปะ
ไปแล้ว
บึนๆกลับบ้านเราปะ สวัสดีครับสวัสดีครับไอติม สวัสดีครับ อ่าสิมาสัมผัสเด้อบัดนี้เด้อ กลับมาฮอดบ้านแล้วเด้อพี่น้องไอหลังจากที่ ไปเล่นเครื่องเล่นนะครับเนาะพาลูกพาหลานไปเล่นเครื่องเล่น อ่ะสมใจสมใจยัง สมใจอยากยัง
สมแล้ว
อย่าง
สมแล้วครับ
อย่าง อย่าง
เป็นไงแล้วมีติดใจมีติดใจอันไหนแน่ประประทับใจอันไหนมั่ง
บติดเลย รู้ว่าพึ่ง
เพิ่งบิน
ผึ้งบินมันว่าผึ้งบินนี่เลยลืมตาจะเกียร์ว่าไอติม
ลืม
ลืมลุงลุงเห็นคนผ่าน
รู้กลัวตกใส่หัวลุง
แล้วหนูต้องจับมือมันไว้อะต้องจับมือมันไว้ด้วยนะ
อ่า อ่า
อืมเกือบตก
โอ้แต่มันแรงมากเลยเนาะผึ้งบินเนาะ
แม่อยากกินอันนี้เด้อชาแห้ง
ไม่แก้ไม่แก้ของเจาะของเจาะออกมาอีกแล้วนะ กับกระป๋องน้ำหมาก มาแล้วโอ้ยผึ้งบินหมุนแห้งอีหลีเท่าที่เท่าที่เบิ้งอ่ะน่า
รู้สึกเหมือน
คนจีนเลย
น่าจะน่ากลัวก็ ไวกิ้ง
อืม
น่ากลัวก็
ไว้กิ้งมันดันหนาหนูลง
อืมนั่นแหละนั่นแหละ ขนาดไวกิ้งก็ยังกลมบอบล็อกแล้วเนาะ
หมดเกือบตาย
นี่ไอติมมันก้มเลย
เกือบตายมาตอนที่ถอยหลังขึ้นไปนั่นน่ะลุงใจหายมากแล้วพอตอนถอยหลังขึ้นไปจน
เฮ้ยเนี่ยมันพอมัน
แนมบ่เห็นหางเรือเลย
ลุงลุงพันลุงพันพอมันลงมา
หางเรืองอนงอนหายไปใส่สนุกกันนี่ก็ได้ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องเล่นชุดที่มาปีกาย ครับทุกคน กลับมาฮอดบ้านฮอดซองเรียบร้อยครับผมหลังจากไปเล่นเครื่องเล่นนะครับ ไปเล่นเครื่องเล่นกับหลานนะครับ ไปเล่นเครื่องเล่นน้ำกัน กลับขึ้นมาถึงบ้านแล้ว โอ้ยขาสั่นหมดครับตัดสินใจถึงแล้วครับที่บ่เล่นไอ้ผึ้งบินกับ ลูกกับหลานนะครับก็สั่น มีเนาครับผม
ได้ได้ตะโลผ้าเครื่องแน่
มีเนาแน่นอน ตั้งแต่ไว้กินกับพ่อแห้งแล้วพี่น้อง โอ้โหกรีดแบบแต๋วแตกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้มวนแต่คนหน่อยครับปีนี้คนหน่อยดี
ที่แรกคือว่า
คนหน่อย
สามคืนนี้เนอะ
ว่า
เพิ่งจะสามคืนเนาะเขาเริ่มมายี่สิบสองนะครับยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
ไปเลขเอาไหม
ไม่ไก่ป้ากินกินนะบอกเราที่ป้า
ยี่สิบห้า
เราให้ออมสินมันกินมั่งเอาไว้ให้ออมสินเออว่ะ
เออไม่ ให้พี่เขากิน
นะครับ
ลืมไปเลย
แน่ลูก
ถึงวันที่เจ็ดเมษายนนะครับเขาสิอยู่ในสระแก้วนี่แหละครับผม
เออไปเก็บไปพี่เขาลูก เหลือจามมัน
เออพี่น้อง
หัวนั่นเหลือน้อย
ใครอ่ะ
ใกล้เคียงกะมาเล่นได้เลยนะครับผมสนุกครับผม
ของเจ้าของลุง
สนุกมากนะครับ แล้วก็เป็นร้านค้าที่สวยนะครับมี หลายๆอย่างกิจกรรมหลายๆอย่างนะครับผมให้ ทุกคนได้ร่วมสนุกนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็สาขาสั้นมาแล้วพี่น้อง ขอลาพี่น้องไป ในตอนนี้เลยนะครับผม
ใช้อัน
สำหรับคลิปนี้
อยากต่ออีก
เบิ่งนะ
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีคร
สวัสดีแม่
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีครับติดตามกดไลค์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อกันชอบกดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ครับผม
แต่เบิ่งแม่เมียเบิ่งแม่อัน ลูกขึ้นไป
แม่นั่งแม่แก้นั่งค่ะ
ลูกขึ้นไป